ยินดีต้อนรับสู่ SK Auto ช่องที่รวมเอาความล้ำสมัยการออกแบบและเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดยานยนต์ทางทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ กับ สองพันยี่สิบหก HTN เก้าสิบเก้า ยานเกราะอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนอนาคตของสนามรบไปตลอดกาล HTN เก้าสิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงรถถังหรือยานเกราะทั่วไป แต่มันคือผลงานแห่งนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่าง เอ ไอ ระบบขับเคลื่อนแบบลูกผสมและเทคโนโลยีการป้องกันขั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน HTN เก้าสิบเก้า ถูกสร้างขึ้นด้วยเป้าหมายเดียว คือความแข็งแกร่งความเร็วและความแม่นยำในทุกสภาพพื้นที่ ตัวถังถูกผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียมรุ่นใหม่ที่เสริมด้วยกราฟีน ทำให้มีอัตราส่วนระหว่างความแข็งแรงต่อ น้ำหนักที่เหนือชั้นป้องกันกระสุนและแรงระเบิดได้ดีเยี่ยม อีกทั้งยังทนต่อความร้อนและรังสีได้สูงกว่ายานเกราะรุ่นก่อน วิศวกรได้ออกแบบระบบลดแรงสั่นสะเทือนและระบบเก็บเสียงให้เกือบเงียบสนิท ทำให้ HTN เก้าสิบเก้า สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างลับๆในภารกิจลาดตระเวนโดยไม่ถูกตรวจจับ ระบบขับเคลื่อนของ HTN เก้าสิบเก้า ถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะมันใช้พลังงานแบบไฮบริดผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่และเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบบพลาสมา ทำให้มีแรงม้ามากกว่า สองพันสี่ร้อย แรงม้าสามารถเร่งความเร็วได้อย่างเหนือความคาดหมายแม้จะมีขนาดใหญ่ ระบบเกียร์และตีนตะขาบใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ปรับแรงยึดเกาะอัตโนมัติตามพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะโคลนหรือพื้นคอนกรีต เอ ไอ จะช่วยควบคุมการทรงตัวให้นิ่งแม้ในขณะยิงอาวุธหนัก ส่วนระบบอาวุธนั้น HTN เก้าสิบเก้า มาพร้อมป้อมปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเรลกันที่สามารถยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงทะลุเกราะศัตรูได้ภายในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีแท่นปล่อยขีปนาวุธคู่ซ้ายขวาที่สามารถติดตั้งทั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและต่อต้านรถถัง ระบบเล็งใช้เทคโนโลยีควอนตัมที่คำนวณทิศทางการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์เพื่อความแม่นยำสูงสุด พร้อมด้วยระบบเลเซอร์ป้องกันตัวที่สามารถทำลายโดรนหรือจรวดที่เข้ามาโจมตีได้ในพริบตา HTN เก้าสิบเก้า จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกทำลายด้วยการโจมตีโดยตรง ภายในห้องควบคุม HTN เก้าสิบเก้า ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศแห่งอนาคต ด้วยหน้าจอสมาร์ทกลาสรอบตัวผู้ควบคุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่ระบบเรดาร์จนถึงสถานะอาวุธจะแสดงแบบเรียลไทม์ด้วยระบบภาพเสมือนจริง ผู้ขับสามารถควบคุมได้ทั้งแบบแมนนวลและด้วยเสียง ระบบภายในถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเมื่อยล้า ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานโดยไม่สูญเสียสมาธิ ห้องโดยสารยังมีระบบกรองอากาศต้านสารเคมีและรังสี ป้องกันภัยจากสงครามชีวภาพได้อย่างสมบูรณ์ HTN เก้าสิบเก้า มาพร้อมระบบสื่อสารควอนตัมที่ปลอดภัยระดับสูงสุด ทำให้สามารถติดต่อกับศูนย์บัญชาการและโดรนได้ โดยไม่มีทางถูกดักสัญญาณ เอ ไอ ภายในที่ชื่อว่า Helion Command Core จะทำหน้าที่วิเคราะห์สถานการณ์ ตรวจจับภัยคุกคามและให้คำแนะนำด้านยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากข้อมูลสนามรบอย่างต่อเนื่อง ทำให้ HTN เก้าสิบเก้า กลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่อัจฉริยะมากกว่าจะเป็นเพียงยานพาหนะ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบพรางตัวแบบ Adaptive Camouflage ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีลวดลายและอุณหภูมิผิวภายนอกให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลทรายหรือพื้นที่หิมะ HTN เก้าสิบเก้า สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ได้ ทำให้มันได้รับฉายาว่า Ghost Machine จากผู้สังเกตการณ์ในการทดสอบ ด้านระบบป้องกัน HTN เก้าสิบเก้า ใช้การป้องกัน สาม ชั้นประกอบด้วยเกราะดูดซับแรงกระแทก แผงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าและโล่พลังงานพลาสมาทำให้สามารถทนต่อแรงระเบิดและอาวุธพลังงานสูงได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะถูกโจมตีหนักแต่ระบบหลักก็ยังคงทำงานได้ เพราะ เอ ไอ จะควบคุมระบบสำรองและปรับเส้นทางพลังงานใหม่ภายในเสี้ยววินาที ในส่วนขององค์การเคลื่อนที่ HTN เก้าสิบเก้า ได้ผ่านการทดสอบในทุกภูมิประเทศ ทั้งทะเลทรายภูเขาและเมืองระบบตีนตะขาบแบบอัตโนมัติช่วยให้หมุนรอบตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศาในพื้นที่แคบความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในพื้นที่ขรุขระยังสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน่าทึ่งสำหรับยานเกราะขนาดใหญ่ขนาดนี้ ระบบพลังงานของ HTN เก้าสิบเก้า ก็มีความล้ำหน้าไม่แพ้กันเพราะสามารถดูดซับพลังงานจากบรรยากาศเพื่อชาร์จตัวเองได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย นอกจากนี้ยังมีแผงเกราะโซลาร์เซลล์ที่สร้างพลังงานสำรองได้ในยามฉุกเฉิน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานหลายวันโดยไม่ต้องหยุดพัก ดีไซน์ของ HTN เก้าสิบเก้า นั้นโดดเด่นด้วยรูปทรงที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว สีแดงโลหะสะท้อนถึงพลังและเทคโนโลยีขั้นสูง ทุกเส้นสายและมุมของตัวถังถูกออกแบบให้มีทั้งความงามและความกลัวในเวลาเดียวกัน เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสง่างามในแบบของเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคต ในด้านการบำรุงรักษา HTN เก้าสิบเก้า ใช้ระบบวิเคราะห์อัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและซ่อมแซมความเสียหายเล็กน้อยได้ด้วยนาโนเทคโนโลยี เอ ไอ จะคอยตรวจสอบระบบทั้งหมดแบบเรียลไทม์และคาดการณ์ปัญหาก่อนเกิดขึ้นจริง ทำให้ลดเวลาหยุดซ่อมและเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบอย่างสูงสุด HTN เก้าสิบเก้า ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนและหุ่นยนต์สนับสนุนได้อย่างไร้รอยต่อ มันสามารถปล่อยโดรนลาดตระเวนจากตัวรถเพื่อสอดแนมพื้นที่ล่วงหน้า และส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กลับมายังศูนย์ควบคุม เอ ไอ ในตัวจะประสานการทำงานทั้งหมดโดยไม่เกิดความหน่วงของสัญญาณ ระบบความปลอดภัยภายในได้รับการออกแบบมาอย่างละเอียด ที่นั่งกันแรงกระแทกผนังเสริมแรงและระบบหนีภัยอัตโนมัติช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตแม้ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เอ ไอ สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้เร็วกว่ามนุษย์หลายเท่า ทำให้ลูกเรือปลอดภัยสูงสุดในทุกภารกิจ HTN เก้าสิบเก้า ยังมาพร้อมโหมดจำลองการฝึกที่สามารถจำลองสถานการณ์รบเสมือนจริงภายในห้องควบคุม เพื่อให้ผู้ขับฝึกซ้อมและเรียนรู้กลยุทธ์ได้โดยไม่ต้องออกไปสนามจริง HTN เก้าสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะทางทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี เป็นการรวมกันของพลังกลอัจฉริยะและนวัตกรรมที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ มันแสดงให้เห็นถึงอนาคตของสงครามที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ พลังงานสะอาดและระบบป้องกันขั้นสูง อนาคตของสนามรบมาถึงแล้วและ HTN เก้าสิบเก้า คือผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้ยานยนต์คันนี้จะกลายเป็นต้นแบบของยุคใหม่แห่งความมั่นคงทางทหาร ที่ผสานความแข็งแรงเข้ากับความอัจฉริยะอย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัยและยานยนต์แห่งอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SK Auto เพื่อรับชมรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆที่จะเปลี่ยนโลกในวันข้างหน้า